พาแฟนฝรั่งเที่ยวภาคเหนือของประเทศลาว เริ่มต้นโดยการไปที่เมืองมรดกโลก นั่นก็คือเมืองหลวงพระบาง เมืองนี้เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อและเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมหลายที่สุด เป็นสถานที่ที่มีหลายกิจกรรมให้หลิ้นให้ท่องเที่ยว บ่ว่าสิเป็นวัดวาอารามที่สวยงาม และกิจกรรมในการล่องเรือคายัค และน้ำตกตาดที่สวยงาม กิจกรรมที่ประทับใจของแฟนนั่นก็คือพาท้าวล่องเรือคายัค ได้เห็นควาย ได้ไปเที่ยวถ้ำที่เป็นถ้ำอันศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็คือถ้ำติ่ง พาท้าวมาให้อาหารช้าง เมืองหลวงพระบางเป็นเมืองมรดกโลกที่ขึ้นชื่อลือนาม ถ้าไผได้มาฮับฮองได้เลยว่าบ่ผิดหวัง เพราะมีสถานที่ให้ท่องเที่ยวหลาย และมีวัดวาอารามที่สวยงาม บ่ว่าจะเป็นพระธาตุภูสี วัดเชียงดง วัดเชียงทอง พาแฟนมาซิมเหล้าบองยาบ้านนาไฮ ทริปนี้ท้าวประทับใจ เพราะว่ามีแต่หมู่ฝรั่ง มีแต่คนต่างชาติ หลังจากซิมเหล้าแล้วก็พากันไปเที่ยวน้ำตกตาดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง นั่นก็คือตาดกวางซี น้ำใสเขียวงาม หลังจากนั้นเฮาก็มาต่อกันที่วังเวียง เมืองวังเวียงเป็นเมืองหนึ่งที่สวยงาม เพราะว่ามีกิจกรรมหลายอย่างให้เฮาได้หลิ้น ที่สำคัญนั่นก็คือการไปล่องเรือคายัค และไปลอดถ้ำนางฟ้า และไปขี่สลิง เป็นครั้งแรกในการขี่สลิงของสองเฮา ป๊าด พี่น้อง ข้อยบ่เคยขี่สลิงจักเทื่อ ความรู้สึกในตอนนั้น หัวใจข้อยมันตกไปอยู่ปลายตีนพุ้น หลาบแล้วพอแล้ว ครั้งหน้าบ่เอาอีกแล้ว เส้นที่ 1 ฮ้องแท้ฮ้องว่าพี่น้อง เส้นที่ 2 ที่ 3 ธรรมดาแล้วจ้า อีกหนึ่งสถานที่ที่ป๊อปคูลาในเมืองวังเวียงนั่นก็คือบูลากูน 1 บูลากูน 2 บูลากูน 3 แต่ที่พวกเฮามาเป็นบูลากูน 1 จะเห็นปลาลอยหลิ้นทวนน้ำใสแบบนี้เลยจ้า หลังจากนั้นเฮาก็ขึ้นไปย่างต่อที่ถ้ำ ภายในถ้ำก็จะมีความสวยงามของหินย้อย ไผที่ได้ไปเมืองวังเวียงก็บ่ควรพลาด เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆอย่างที่เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ และสถานที่ธรรมชาติที่สวยงาม ไผได้ไปแนะนำว่าบ่ควรพลาด ลงจากถ้ำมาก็พากันมาลอยน้ำหลิ้น น้ำก็ใสใส ผู้บ่าวฝรั่งก็หล่อหล่อ ที่สำคัญทุกคน ผู้บ่าวเกาหลีหลายๆอยู่นี่นะ ผู้สาวเกาหลีก็มีแต่ผู้งามๆ ตั้งใจว่าสิมาเที่ยวแต่ 2 มื้อ แต่ที่จริงแล้วมาติดอยู่นี่ 5 คืน ย้อนว่าท้าวเกม นั่นก็คือดื่มแอลกอฮอล์หลาย เพราะเห็นว่าราคาถูกกว่าอยู่บ้านเพิ่น และอีกอย่างก็ผิดอาหารแหน่ เพราะฉะนั้นก็คือแผนที่วางกันไว้ สุดท้ายก็ได้มานอนเฝ้าโฮงแฮมต่อ พอเพิ่นฟื้นโตได้ ข้อยก็พาเพิ่นมาเที่ยวถ้ำจัง ตอนมาคือดิบดีเด้พี่น้อง ย่างมานะแข็งแฮง พอกับ ช่วงสิกลับแล้วว่าเมื่อยพี่น้อง เจ็บท้องคือเก่า จำเป็นข้อยต้องได้เช่าตุกๆกลับ ทั้งๆที่ว่าถ้ำจังกับโฮงแฮมที่เฮาเช่าบ่ได้ไกลกันเลย พอตกค่ำมาก็พาเพิ่นมาซิมโรตีนวังเวียง ส่วนข้อยก็ได้เป็นตำหมากหุ่ง ปิ้งนม เป็นอาหารที่ข้อยมักเนาะ พอมาอยู่ลาวก็จัดอาหารลาวเต็มที่ เห็นเฮากินอีหยังเพิ่นก็อยากนำนั้น ข้อยก็พยายามห้ามเพิ่นอยู่ บ่อยากให้เพิ่นกิน ย้านเพิ่นเจ็บท้อง ทริปสุดท้ายของเฮาในเมืองวังเวียง คือพาเพิ่นมาปีนเขา มาขึ้นภูน้ำไซพี่น้อง ฮ้อนแท้ฮ้อนว่ามื้อที่เฮาไปปีน แต่ว่าก็มีความประทับใจอย่างหนึ่ง เพราะว่าทางเทิงวิวสวยงามอีหลี อย่าลืมกดติดตามไว้ คลิปหน้าสิพาทุกคนไปเที่ยวส่วนใดของประเทศลาว